6 กรกฎาคมนี้ตรงกับตัวดังเป็นเลขอะไรไปฟังกันครับล่าสุดนะครับผมได้ไปเช็คมาแล้วนะครับผมถ้าขึ้นต้นด้วยเลข 6 อันนี้จะดังทั้งหมดเลยนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ 60 จนถึง 69 นะครับแล้วบังเอิญว่าตัวเปิดของเรานะครับตรงกับเลข 6 เลยนะครับนะมีเลข 6 ด้วยนะครับท่านใดที่ชอบเลข 6 เหมือนกันนะครับหรือท่านใดที่ไม่ชอบเลข 6 นะครับก็ฟังได้สำหรับท่านใดที่ชอบเลข 6 นะครับค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งหายากนะเลข 6 ค่อนข้างที่จะมาแรงอยู่นะครับ สำหรับตัวที่ผมได้มานะครับตัวเปิด 16 กรกฎาคมนี้นะครับตัวเปิดก็คือ 62 นะครับตัวเปิด 62 26 ประมาณนี้ท่านใดที่ชอบเลข 6 นะครับหรือเลข 2 ก็ติดไว้หน่อยนะครับ 2662 แต่ถ้าท่านใดนะครับชอบเลข 6 แต่ไม่ชอบเลข 2 เลยนะครับผมแนะนำว่า เป็น 61 ก็ได้นะครับเป็น 61 60 หรือ 69 68 อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ติดเลข 6 ไว้แล้วกันเนาะนะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับของจริงไม่มีปักลิงก์ไม่มีแจกของแล้วก็ไม่มีเข้าบ้านนะครับถ้าให้ก็คือให้เลยให้โดยบริสุทธิ์ใจนะครับจะไม่มีเข้าบ้านหรือหลังบ้านเด็ดขาดนะครับผมเนาะที่ผมพูดมานะครับก็เพื่อป้องกันทุกคนด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ16 กรกฎาคมนี้โชคดีทุกคนครับ